อันนี้ตัวสล็อตครับผม
ตัวสล็อต
นำเข้าตัวนี้เชื่องครับตัวเมีย
ค่ะ โอ้ยดูท่านอนดิ
อันนี้คือโคอาติครับคล้ายๆแรคคูน
ค่ะ กำลังซนเลย
ใช่ซนมากเลย
สกังค์เขามีเข้ามาเรื่อยๆไหมพี่
สักครั้งตอนนี้ก็มีครับมีมันเพาะได้เมืองไทยแล้วครับอันนี้ลูกมาคอครับ
ค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์บูโกนี่พันธุ์อเมริกันแฮร์ริสครับไม่มีขน
โอ้ไม่มีขน
บางคนเขาก็เรียกว่าหมาสฟิงค์
น่ารักมาก <laughs> มีชุดด้วย <laughs> ซื้อไปนี่แถมชุดเลยไหมคะเนี่ย
แถมชุดเลยแถมชุดเป็นสัตว์นักล่าพวกล่าถ้าธรรมชาติเขาก็จะกินพวกสัตว์ตัวเล็กพวกนกพวกหนู
อ๋อนักล่า ค่ะ
แต่เรามาเลี้ยงแล้วเราให้กินอาหารเม็ด
นิสัยไม่เข้ากับหน้าตาเชื่องใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
เชื่องกว่า ใช่
โอ้ยตอนแรกเราเห็นเราคิดว่าจะดุอ่ะ
ไม่ดุครับไม่ดุอันนี้เม่นครับเม่นใหญ่
ค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็นำเข้าเหมือนกันครับ
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะสวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่ร้านแม่ภานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้คือโคอาติครับคล้ายๆแรคคูน
ค่ะ กำลังซนเลย
ใช่ซนมากเลย ก็จริงๆเปิดออกมาเล่นได้แต่ว่าเล็บเขาแหลม
อ๋อค่ะ อายุเท่าไหร่กันบ้างคะเนี่ยพี่
ตอนนี้ 2 เดือนกว่าจะ3 เดือนแล้วครับ
ค่ะ แต่เห็นมีตัวหนึ่งเล็ก อันนี้น่าจะเล็กกว่าเขาเลยไหม
คือคอกเดียวกันแหละครับเขาตัวพี่ตัวน้อง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
55,000 กับ 65,000 ครับ
ค่ะ ตัวไหน65,000คือ
ตัวเมีย 65,000
อ๋อ ราคาจะไม่เท่ากัน
ใช่ครับตัวเมียแพงกว่า
ค่ะ ตัวเมียแพงกว่านะคะอันนี้
ครับผม ไม่ดุไม่ดุขี้เล่น
ค่ะหูแต่เล็บเขาแหลมใช่ไหมคะ
ใช่
เราต้องคอยตัดเล็บให้เขาไหมคะ
ใช่ต้องคอยตัดเล็บ
อ๋อ นี่ค่ะ
นี่ก็เลยไม่กล้าออกมาเล่นเพราะว่าเล็บเขาแหลม
ค่ะ เล็บเขาจะแหลมมากเลยค่ะนี่ค่ะดู ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องคอยตัดเล็บให้เขา
ใช่ครับ
พวกนี้ฟันคมไหมครับ
ฟันคมครับผม
นะ เห็นไหมดูดิเนี่ย กินอะไรคะพี่
พอกินบัฟกินอาหารแมวแล้วก็ผลไม้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละได้
ทานผลไม้ได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับได้
มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะพี่
ปกติตอนนี้กำลังมีเข้ามาครับช่วงนี้มีใช่ครับ
อ๋อมีเข้ามาใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้สกังครับผม
สกัง อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตัวนี้2 ขวบแล้วครับ
อ๋อ2 ขวบแล้วนะคะ ทั้ง2ตัวเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกสีอะไรนะพี่ตัวนี้
สีช็อกขาวกับสีขาวดำ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
ตัวละ 30,000
ค่ะ สีไม่มีผลใช่ไหม
ไม่มีผลครับ
ค่ะ ก็คือราคาเดียวกันเลยนะคะอันนี้
ใช่ครับ
เขาจะตัวโตไปกว่านี้เยอะไหมพี่
ไม่ใหญ่แล้วครับตัวเท่านี้แล้วเต็มที่แล้วครับ
ตัว อ๋อ นี่คือเต็มที่แล้ว ค่ะ
อืดแล้วเนี่ย
อ่ะอืดแล้ว <laughs> อ๋อ
<laughs> จะให้อุ้มไง น่ะอาจจะให้อุ้มใช่ตัวนี้มันเชื่อง
ติดคนใช่ไหมคะ ค่ะ เชื่อง กินอาหารเม็ดนะคะ
ใช่
สกังค์เขามีเข้ามาเรื่อยๆไหมพี่
สักครั้งตอนนี้ก็มีครับมีมันเพาะได้เมืองไทยแล้วครับตอนนี้
ค่ะ อ๋อพอได้ในเมืองไทยค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะ
กลิ่นตัวครับหรือว่ามันปล่อยกลิ่นยังไง
คือถ้าเขาไม่ตกใจสุดขีดก็เขาก็จะไม่ปล่อยกลิ่นออกมา
ค่ะ ตัวใหญ่กันมากเลยนะคะเนี่ยอ้วนนะคะเนี่ย
มันอ้วนอ้วนอ้วนมาก
ค่ะ
อันนี้ลูกมาคอครับ
ค่ะ
สายพันธุ์บูโก
ค่ะ
ตัวนี้อายุประมาณเดือนกว่าเกือบ2
อุ้ย
เดือนครับยังเป็นลูกนกอยู่
ราคาเป็นไงคะพี่มาคอตอนนี้
ตัวนี้เหรอ35,000 ถึง 40,000
ค่ะ
ครับผม
แต่เราไม่ทราบเพศใช่ไหมพี่
ไม่ยังไม่ทราบเพศพวกนี้ต้องเจาะเลือดครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ว่าไปปล่อยบินอิสระเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับปล่อยได้ปล่อยได้
ค่ะ มาคอก็พูดได้
มาคอพูดได้ครับ
ค่ะ
ตระกูลมาคอพูดได้
อันนี้ด้วยนะคะเนี่ย ราคาเดียวกันเลย
เขาเหมือนจะป้อนอาหารไงครับก็เลยเข้าหา
ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียมีผลต่อราคาไหมครับ
ไม่ครับราคาเดียวกันเลย
เอาราคาเดียวกัน
ใช่ครับ
จริงถ้าลูกป้อนอย่างนี้ลูกค้าให้เช็คเพศก็คือเช็คได้ใช่ไหมพี่
เช็คได้เลยเจาะเลือดเลย
ค่ะ แต่ก็คือจะมีค่าเช็คเพศเข้าไปด้วย
ใช่ครับถ้าเช็คเพศก็200
ค่ะ
250
อ๋อ
ครับ
ก็คือจะบวกไปอีก200ถึง250
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ตัวสล็อตครับผม
ตัวสล็อต
นำเข้าตัวนี้เชื่องครับตัวเมีย
ค่ะ โอ้ยดูท่านอนดิ
แต่ตัวนี้ขายแล้วรอลูกค้ามารับอย่างเดียว
อ๋อ รอมารับเหรอคะนี้
ใช่ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ
ตัวเมียครับตัวเมีย
ราคายังไงอะคะ
300,000ครับ
ตัวละ300,000
ใช่ครับ
ตัวผู้ตัวเมียราคาต่างกันไหมพี่
ตัวผู้ถูกกว่าตัวเมียแพงกว่าครับ
ค่ะ
แต่จริงๆก็อยู่ที่พ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
เริ่มจะแบบหิวแล้วไง
คิวดูเขาจะนอนอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับเขาจะให้หัวนอนเนี้ย
ค่ะ เขาดุร้ายไหมพี่
ไม่ดุอ่ะตัวนี้เชื่อง
ตัวนี้เชื่อง อ๋อ
อืม
ก็ถ้าเขาเราเล่นกับเขาตั้งแต่แรกๆหรืออะไรอย่างนี้ก็เชื่องใช่ไหมคะหรือว่าเขาเป็นสัตว์ไม่ดุร้ายอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ มันต้องเลี้ยงแต่เล็กๆแล้วอะครับ
ค่ะ
มันก็เลยคุ้นเคยแบบว่าเขาก็จับเล่นอะไรได้แต่ถ้าเจอธรรมชาติอย่าไปจับพวกตำแบบใหญ่แล้วอะไรเงี้ยที่เขาไม่ได้เลี้ยงอะครับมันก็จะดุนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
แต่นี่นำเข้า
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ถือว่าไม่ดุใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ดุไม่ดุครับ
ค่ะ ดูสิคะนิ่งมากเลยอะ รอเจ้าของ อุ๊ยเหมือนเขาจะหลับแล้วด้วยแล้วค่ะนะ <laughs> ขี้เกียจกินกับนอนเหรอเราอ่ะโอ้ดูสิคะ
ขี้เกียจขี้เกียจสล็อตอย่างเงี้ยนะ ไม่ค่อยใช่ห้อยหัวอย่างเดียว
เป็นสัตว์กลางคืนใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับ
มีเข้ามาเรื่อยๆไหมพี่
ไม่มีครับนานๆจะครั้งหนึ่ง
อ๋อนานๆจะมี
ไม่ค่อยได้มีมาหรอกครับอืม
ค่ะแต่ถ้าท่านใดที่สนใจเนี่ยก็คือถ้าสนใจก็มาติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะคะว่าจะมีช่วงไหนหรือว่าจองไว้ได้ใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับใช่ครับ ได้ครับได้ครับได้
ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ค่อยมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ไม่มีเรื่อยๆครับ วันนี้ราคามันสูงไงบางทีลูกค้าถ้า
ค่ะอ๋อ ก็เราท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะจองได้แม่พาก็จะเอามาให้ได้นะคะนี้เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงก็คือจะไม่ค่อยเอามาเรื่อยๆ
ครับ ได้ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ขาประจำจะมาเอา
อ๋อ อันนี้เข้าไปเลี้ยงเองหรือว่าปล่อยฟาร์มหรือว่าไงคะ
เขาไปเลี้ยงบางทีเขาก็ไปทำคาเฟ่
อ๋อไปทำคาเฟ่นะคะเนี่ยโอ้ยกินอะไรบ้างคะเนี่ย
นั่นแหละครับ พวกผักพวกถั่วพวกตระกูลผักครับ
กินผักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ดูดิจะหลับอย่างเดียวเลย โอ้อายุเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้เหรอครับ
ประมาณ
ปีหนึ่งแล้วปีหนึ่ง
แล้วปกติเขาจะมีตัวใหญ่กว่านี้ไหมพี่
เท่านี้แหละเต็มที่
อันนี้คือเต็มที่แล้วไม่ใหญ่กว่านี้แล้ว
ใช่ครับถ้าคือไม่ใหญ่ก็คือจะออกอ้วน
จะออกอ้วนไปนะคะอันนี้
ใช่ แต่จริงๆถ้าธรรมชาติเขาไม่ให้ถ่ายแบบนี้หรอกเขาก็หลบเขาก็จะปีนหนีเราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตัวนี้ถือว่าเชื่องคุ้นกับคน
ใช่ครับ
เลยนิ่งให้เราถ่ายแบบว่า
ไม่ค่อยมีร้านใครมีหรอกมีร้านแม่ภานั่นแหละ
ค่ะ
<laughs> อันนี้บูธเบบี้ยักษ์ครับตัวใหญ่อันนี้ก็นำเข้าเหมือนกันครับ
ค่ะ
เป็นสัตว์กลางคืน
อันนี้ หลับอยู่เลยค่ะ เพราะว่า
ใช่
<laughs> อะไรนะ หากินกลางคืน
ใช่ครับใช่
นอนกลางวัน อันนี้ยังปรับไม่ได้เหรอคะ หรือว่าก็ยัง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับอันนี้มันมาโตแล้วมันไม่ได้มาเล็กนำเข้าเหมือนกันครับนำเข้า
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรามาถ่ายกลางวันเขาก็หลับนะคะ
ใช่ครับเข้ากะดึก
ค่ะ ค่ะ อ้าว แล้วเขาจะกินยังไงคะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเวลากินเขาก็จะกลางคืนนั่นแหละเขาก็จะลงมากิน
เราก็จะใส่ไว้ให้เขา
ใช่จะใส่ช่วงเย็น
ค่ะแต่
ช่วงเช้าให้ก็ไม่มีผล
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาจะปรับตัวได้ไหมพี่
ก็น่าจะได้อะครับเพราะตอนนี้เราก็คนเข้าไปเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเนี่ย
ค่ะ ได้ยินเสียงคนเดินคุยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เขาก็อาจจะตื่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ้าวนี่แกล้งน้องนะคะ ตื่นแล้วค่ะเนี่ย โอ้ยมันก็เมื่อคืนเล่นดึกอะลูก <laughs> เขากะดึกเหรอ
เข้ากะดึกเข้ากะดึก
อ๋อ ตอนนี้ก็คือจะถึงเวลานอนนะคะตัวละเท่าไหร่คะตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้เหรอตัวละ50,000ครับ
ตัวละ50,000 อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะพี่
มีทั้งผู้ทั้งเมีย
อ้าวคู่กันเหรอคะ
มีสองตัวครับข้างในอีกตัวหนึ่งครับผู้นอน
อ๋ออ๋อ ข้างในอีกตัวหนึ่ง ตัวละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียราคาต่างกันไหมพี่
ไปแล้วมั้งน่าจะไปแล้วตัวหนึ่งหรือว่าสองตัวเนี่ยแหละครับแต่ว่า
อ๋อ แล้วราคาตัวผู้ตัวเมียต่างกันไหมพี่
เมียแพงกว่าเมีย60,000
เมีย 60,000
ผู้ใช่ผู้50,000
ผู้ 50,000
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ถูกแกล้งนะคะ เนี่ยเลยต้องตื่นเลยนะคะ เนี่ย
ปลุกให้ตื่นมองกล้องหน่อย
ค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงต้องปรับสภาพได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ ก็จะต้องตื่น เพราะว่าข้างๆก็ดังกันหมดเลย
ใช่ อันนี้คือแมวพันธุ์ British Shorthair ครับผม
ค่ะ โอ้ยมาหาเลย มาหาตากล้องดูดิคะนี่
ใช้เกือบ 6 เดือนถึง7
สะกิดใหญ่
เดือนแล้วครับ
ค่ะ ราคาเป็นไงคะพี่นี้
ตัวนี้เหรอครับ30,000ตัวละ 30,000ใช่ครับ
ตัวละ ทั้งตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกันทุกสีเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับราคาเดียวกันเลย ทุกสีเลยครับทุกสีเลย
วัคซีนครบแล้ว กี่เข็มนะคะพี่วัคซีนนี้
อันนี้เหรอมันเข็มรวมสองเข็มแล้วก็ถ่ายพยาธิแล้วก็พิษสุนัขแมว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือครบแล้วนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวไหนคือตัวผู้คะพี่
สีขาวครับสีขาวตัวเดียวนอกนั้นตัวเมียหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อันนี้ตาเขาออกสีฟ้าๆไหมพี่
ใช่ตาสีฟ้าครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวผู้
ตัวผู้ก็สีขาว
นอกนั้นจะเป็น
นอกนั้นเป็นตัวเมียหมดเลย
ตัวเมียนะคะ
ใช่ครับ
แมวเขาเริ่มผสมพันธุ์อายุเท่าไหร่พี่ให้ลูกอายุเท่าไหร่นะ
จริงๆ5 เดือน6 เดือนก็มาแล้วประจำเดือนเขาจะมีฮิตประจำ
อ๋อ ค่ะ
แต่จริงๆถ้าอายุน้อยอยู่อย่าเพิ่งผสมเพราะว่ามันจะมีผลกับว่าลูกเขาจะไม่แข็งแรงแล้วก็แม่ใหม่บางทีอาจจะเลี้ยงไม่เป็นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็รอให้เต็มวัยใช่ไหมคะเนี่ยดูเลยค่ะเนี่ย
ใช่ครับเต็มวัยก่อน
น่ารักมากเลยค่ะ
นี่มันบางทีดูเหมือนเขาตัวใหญ่แล้วเหมือนจะผสมแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับอายุ2
ค่ะ ค่ะ
ปีหรือ3 ปีขึ้นผสมจะดีกว่า
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้พันธุ์ blue fox ครับ
ค่ะ
หมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกใช่ไหมคะ
ก็มีหลายสีครับ
ค่ะ
มีสีช็อกสีเทาขาวสีขาวดำสีขาวล้วน
ตัวนี้เขาเรียกสีอะไรพี่
สี blue ครับ
สีบลู ราคาแต่ละสีมีผลต่อราคาไหมพี่
มีครับมีครับตัวนี้ 30,000
ค่ะ ตัวนี้30,000
ใช่ครับ
สีไหนจะราคาสูงสุดพี่
ก็อยู่ที่สีมันแปลกสีขาวขาวตาแดงหรืออะไรเงี้ยแปลกๆก็จะราคาแพง
ค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยตัวแค่นี้
ตัวนี้เหรอครับเกือบ2 เดือนแล้วครับ
เกือบ2 เดือนนะคะ
ใช่
อันนี้เขาจะเลี้ยงแล้วจะเหมือนสุนัขบ้านเราไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงแต่เล็กก็เหมือนครับก็คล้ายๆคล้ายๆกับเหมือนแบบเราเลี้ยงเชียวว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อาหารการกินไม่เหมือนกัน
อ่าค่ะ เขากินอะไรคะ
เขาจะกินพวกอาหารบัฟ
ค่ะ
อาหารบดแล้วก็พวกเนื้อไก่ต้มฉีกให้เขากิน
ค่ะ
แล้วก็อาหารเม็ดแค่นั้นเองอะครับ
เขาจะตัวโตไปกว่านี้อีกเยอะไหมพี่
ประมาณไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากครับ
ไม่ใหญ่มากใช่ไหมคะ
ใหญ่กว่า fennec fox ใหญ่กว่า fennec fox ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ได้
ค่ะ อันนี้ก็กำลังเชื่องเชื่องนะคะเนี่ย
ใช่ครับเข้าหาคนเพราะเลี้ยงแต่เล็กแล้วตัวเนี้ย
ค่ะ อันนี้เลี้ยงแต่เล็กนะคะ
เลี้ยงแต่ป้อนนมแต่เล็กจนแบบเขากินอาหารได้แล้วอะไรแล้ว
ค่ะ
ก็เลยสู้กล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
ค่ะ
อันนี้ลูกอีเห็นครับ
ลูกอีเห็นนะคะ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่
ตัวนี้5 เดือนมี5 เดือนกับ6 เดือนครับ
ค่ะ
เขากำลังถ่ายขนอยู่ขนก็เลยไม่ค่อยสวย
ค่ะเดี๋ยวพอเขาถ่ายขนเขาก็จะสวยนะคะ
ใช่ขนเขาจะสวยขนลายจะชัดขึ้นกว่านี้
ค่ะ ราคาเป็นไงบ้างคะพี่
ตัวละ 5,000เท่ากันหมดเลยครับ
ตัวละ5,000 นะคะ
ของอันนี้ของบ้านเรา
ค่ะอ๋อเพาะในไทย
ใช่อีเห็นกับชะมดที่เขาเอาเม็ดกาแฟให้กินอ่ะแล้วก็เอาไปทำกาแฟที่ชะมดนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆอ่า
พวกนี้พอได้ในไทยแล้วครับ พอได้ในไทย อันนี้ชื่อน้องบาวไทยด็อก
ค่ะ ค่ะอันนี้ตัวเชื่อง
ใช่ครับตัวเชื่อง
ค่ะ วันนี้ไม่มีเสื้อใส่ใช่ไหมอ่ะ
ถอดเสื้อแล้วครับไม่ยอมแล้ว
ไม่ยอมนะคะปกติจะมีเสื้อใส่ อายุเท่าไหร่แล้วพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอตัวนี้4 เดือน4 เดือนแล้วครับ4 เดือนแล้วใช่
ประมาณ4 เดือนนะคะอันนี้ค่ะอันนี้เชื่องอันนี้ทางร้านเลี้ยงไว้เลย
เลี้ยงไว้เลยครับ
ค่ะ
ตัวโชว์
ตัวโชว์
ที่ร้าน
ค่ะ
พอไปเกาอย่างเงี้ยเราก็จะนิ่งค่ะ
โอ้ เขาจะตัวโตไปกว่านี้อีกเยอะไหม
ใหญ่กว่านี้ประมาณกระต่าย ND อ่ะ
อ๋อกระต่ายเท่าๆกับกระต่าย ND
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ นี่ข้างล่างยังอีกเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไซส์เดียวกันไหมพี่
ไซส์เดียวกันไซส์เดียวกันครับแต่บางตัวเขาอาจจะว่ากินเก่งอาจจะตัวใหญ่กว่า
อายุ ค่ะ ราคายังไงคะตอนนี้
6,500ทุกตัวเลย
ค่ะ อันนี้ก็ขายดีใช่ไหมคะนี้
ก็รอบนี้รอบที่3แล้ว
ค่ะ
มานำเข้าอะครับ
ค่ะ ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะนี้ลูกค้าก็สนใจนะคะ
ใช่ครับใช่
เนี่ยนิยมเลี้ยงกันเยอะเลยค่ะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้แทะอะไรใหญ่เลยค่ะเนี่ย
เพาะพันธุ์ในบ้านเราได้เลย
ยังไม่ได้ครับนำเข้าอย่างเดียว
นำเข้าอย่างเดียว นี่ดูตัวนี้แทะดิค่ะ
ใช่ครับ
นู่นแล้วอีกตัวหนึ่งเห็นไหมคะ นอนงอนหงายท้องอะค่ะ หงายท้องแบบหลับแบบไม่สนใจใครเลยค่ะเนี่ย <laughs> ยังมีให้เลือกเยอะนะคะ
ใช่ตอนนี้ยังมีอยู่ครับ
ค่ะ ก็คือราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลยแล้วก็ลดยังลดราคาได้ครับราคายังลดได้
ค่ะ ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้แรคคูนครับผม
ค่ะ
นั่นแหละอันนี้ก็นำเข้าเหมือนกันครับ
ค่ะ
3 เดือน3 เดือนกับ4 เดือนครับ
ค่ะ ราคายังไงคะ
ตัวละ35,000ครับเท่ากันทั้งผู้ทั้งเมียราคาเดียวกันเลย
ตัว ค่ะ ตัวละ 35,000
ใช่ครับ
ค่ะ สัตว์กลางคืนเหมือนกันไหมคะเนี่ย หรือว่ายังไง
ไม่กลางคืน
อ๋อ แล้วนอน <laughs>
ใช่เขาจะนอนเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะนอน
กินกันนอนค่ะ
ใช่กินกับนอน
ดูเลยนะ กินกันนอนค่ะ ดุไหมคะ
ก็เชื่องระดับหนึ่งอะครับเพราะว่ามาไซส์นี้แล้วมันไม่ได้มาแบบเล็ก
ค่ะ อ๋อ หมายถึงว่าเรานำเข้าตอนเขาโตแล้วก็เลยจะไม่ค่อยเชื่องนิดนึง
ๆใช่ครับใช่
แต่ก็ยังพอจับได้บ้างนะคะเนี่ยค่ะ
จับได้พอแตะได้พอแตะได้
แล้วอย่างนี้ลูกค้ารับไปยังพอ
บางคนฝึกได้ครับเอาไปฝึกเป็นเขาฝึกเป็นเขาก็จะเอาแต่ว่าบางคนถ้าเข้าแบบมือใหม่อย่างเงี้ยครับเขาฝึกไม่เป็นก็เราก็ไม่แนะนำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ กำลังจะหลับนะคะเนี่ย
ใช่ใช่เขาหลับแต่ถ้าเวลาหิวก็คือซน
มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะพี่
ตอนนี้และคุณมีเข้ามาเรื่อยครับ
ค่ะ
อันนี้พันธุ์อเมริกันแฮร์ริสครับไม่มีขน
อ๋อไม่มีขน
บางคนเขาเรียกว่าหมาสฟิงค์
อ๋อ แมวสฟิงค์อันนี้หมาสฟิงค์
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ ไม่มีขน ค่ะ
เขาเป็นหมาพันธุ์ขี้เล่น
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะพี่เนี่ย
hyper อันนี้ตัวนี้เหรอตัวนี้เกือบ2 เดือนแล้วครับ
ค่ะ
วัคซีนแล้วเข็มแรก
เป็นนำเข้าไหมครับพี่
นำเข้าครับ
ค่ะ
ของจีนครับของจีน
อันนี้ของจีน
ใช่ครับ
ตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้เหรอ8,000ครับ
ตัวละ 8,000 ตัวผู้ตัวเมียก็คือราคาเดียวกัน
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นจุดเยอะๆแบบฝั่งนู้น ก็คือ 15,000
นี่ อันนี้
ถ้าจุดเยอะๆอะครับตัวละ 15,000
ค่ะ อ๋อ ดูที่จุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ นี่ตัวนี้ก็จุดเยอะนะคะเนี่ย
เหมือนดัมเมเชียน
นี่ อ๋อ ก็คือเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นมีจุดกับไม่มีจุด
พันธุ์เดียวกันครับแต่ว่าอันนั้น ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ขาวอันนั้นด่างนิสัยก็ไอ้พวกนี้พันธุ์เหมือนกันครับนิสัยเขาก็จะร่าเริงแบบโซน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
hyper หน่อยครับ
ดูดิซน
ไม่ค่อยนิ่ง
ค่ะ
ใช่
ปีหนึ่งนำเข้าจะกี่ครั้งได้คะเนี่ยพี่
ตอนนี้ยังมีอยู่เรื่อยๆเพราะว่าคนจีนเขาเพาะในเมืองไทยเขาเพาะได้แล้ว
ตอนนี้ยังมีอยู่ อ๋ออันนี้เพราะอันนี้ก็คือในเมืองไทยไม่ใช่นำเข้า
เพาะได้แล้ว ใช่ครับ ไม่ใช่ตอนแรกนำเข้าพ่อแม่แต่ว่าเขามาเลี้ยงในเมืองไทยตอนนี้เพาะลูกได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ดูสิคะเนี่ย alert ซนกันมากเลย ไม่นิ่งเลยนะคะเนี่ย
ไม่ค่อยนิ่งหรอก
ขายไปเยอะแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับขายไปเยอะแล้วตอนแรกแน่นนั่นกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกใส่กรงใหญ่
ค่ะ อันนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ ยังมีครับ
ค่ะ หมาค่ะ
หมาสฟิงค์ <laughs> บางคนแบบเป็นภูมิแพ้ไงแพ้ขนหมาหรืออะไรเงี้ยก็เลี้ยงแบบพันธุ์เนี้ยไม่มีขนได้เลยครับ
ค่ะ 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 เคยเห็นแต่แมวสฟิงค์นะคะอันนี้เป็นหมาสฟิงค์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ อันนี้หมูพันธุ์พ็อปเปอรี่ครับไซส์กลาง
ค่ะ
ก็ไม่ได้เล็กนะครับในพวกเนี้ยก็อยู่ที่เราเลี้ยงจำกัดอาหาร
ค่ะ ค่ะ น่ารักมาก <laughs> มีชุดด้วย <laughs> ซื้อไปนี่แถมชุดเลยไหมคะเนี่ย
แถมชุดเลยแถมชุดเลยนั่นแหละ
อ๋อ ให้ทั้งชุดเลยนะคะเนี่ย ตัวละเท่าไหร่คะพี่
ตัวละ 2,000 ครับ
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียก็คือราคาเดียวกันนะคะเนี่ย
ราคาเดียวกันเลยครับ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียบ้างคะเนี่ย <laughs> ใส่ชุดกระโปรงหมดเลยทุกตัว
น่าจะเป็นตัวเมียหมดเลยถ้าใส่กระโปรงหมด
อ๋อน่าจะ ค่ะ
ใช่
เขาจะโตไปกว่านี้อีกเยอะไหมพี่
ก็ประมาณมันก็ใหญ่ไซส์ประมาณเท่าหัวเข่าได้แต่ว่ามันจะออกพุงแล้วก็อยู่ที่เราจำกัดอาหารด้วย
ก็ใหญ่อยู่อ๋อเท่าหัวเข่า ค่ะ แล้วจริงๆเราก็คือเลี้ยงปล่อยเลยไหมพี่
เลี้ยงปล่อยก็ได้นะแต่ว่าเลี้ยงขังดีกว่ามันจะได้แบบรู้ไม่สนไม่รื้อข้าวของ
ค่ะ อ๋อเลี้ยงขังก็ได้ กินอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้ยังกินนมแล้วก็อาหารเม็ด
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ ให้กินนมกับอาหารเม็ดนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> น่ารักมากเลย
อันนี้แมวเซอร์ฟิงครับ
ค่ะ
อันนี้ไซส์เกือบ2 เดือนกว่ากับ3 เดือน
ค่ะ
ครับผม
เหมือนจะเชื่องเชื่องนะเนี่ย เดินเข้าหากล้องเลยค่ะนี่ ราคาเป็นไงคะพี่นะ
ตัวนี้ 15,000 ครับ
ตัวละ 15,000 นะคะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เป็นหมาสฟิงค์
ใช่ตอนนี้เป็นแมวเซอร์ฟิง
อันนี้เป็นแมวนะคะ แมวก็จะเชื่องเชื่องอะนะคะ
ที่เล่นเขาที่เล่นเขาที่เล่น
ค่ะ อันนี้ก็เชื่องเชื่องนะคะ
ตอนนี้ก็วัคซีนแล้ววัคซีนแล้วเข็มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กินอาหารเม็ดใช่ไหมพี่
กินอาหารเม็ดครับกินอาหารเม็ด
ค่ะ กินได้ทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนกลางคืนเราต้องดูแลเขายังไงไหมเนี่ย
ดูแลเรื่องขน
เพราะว่ายุงใช่ไหมคะพี่นี่ค่ะโอ้ยออกมาเลยอ่ะเชื่องอะค่ะ
ใช่ครับ เขาอยากให้อุ้มก็อย่าอุ้มได้อุ้มได้ครับ
ค่ะโอ้ อุ้มได้อุ้มได้ค่ะโอ
ผิวว่าจะร้อนๆหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีขน
้ ใช่ค่ะนี่นี่ <laughs> โอ้หางโซนเรา ค่ะ เราต้องดูแลเขายังไงคะพี่เรื่องไม่ให้ยุงกัดเขาอ่ะ
เลี้ยงในบ้านก็ได้เลี้ยงระบบปิดก็ได้ครับเพราะว่ามันจะไม่มียุงหน่อยถ้าเลี้ยงนอกบ้านต้องมีกรงเป็นมุงพวกมุงลวดอะครับ
อ๋อ เป็นพวกมุ้งไม่ให้เขาโดนยุงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะเขาก็จะติดแค่เรื่องยุงนิดนึงนะคะนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็เรื่องเล็บแล้วก็ถ้าเราเลี้ยงคู่ก็ต้องตัดเล็บอีกตัวหนึ่งสองตัวครับเพราะว่าเขาเล่นกันแรงเล็บก็จะทำให้ผิวหนังเสียได้
ค่ะ อ๋อต้องคอยตัดเล็บให้เขาด้วย
ใช่ครับ
ค่ะเพราะเล็บเขาก็ยาวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ถ้าว่าเขาเล่นแรงๆอะมันไม่มีขนด้วยมันก็จะเวอะหนังเวอะอะไรเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้กระตั้วครับผม
ค่ะ <laughs> โอ้
นกแก้วมาคอเหมือนกัน
ค่ะโอ้ เชื่องไหมอ่ะ
เชื่องครับเชื่อง
อ๋อพอเชื่องใช่ไหมอันนี้
อันนี้ใช่เมอร์คันไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ราคายังไงคะตอนนี้
ตัวนี้เหรอ 40,000 40,000ถึง50,000
ค่ะ 4,000 ถึง 50,000นะคะอันนี้ราคาก็มาคุยกันอีกทีได้นะคะแล้วก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ตัวนี้ก็เชื่องยัง
ค่ะ ค่ะ
ฝึกเล่นฝึกอะไรได้
ค่ะ
ตัวนี้ ferret ครับผม มันเป็นพังพอนนอก
ค่ะ
แต่ตัวนี้หน้าไม่ค่อยเชื่องเขาจะน่าจะซนหน่อยก็เลย
ค่ะ <laughs> ดูไถๆมาดิคะเนี่ย
ตัวเขาจะช่วงตัวยาวเหรอครับพี่
ตัวยาวตัวยาวแล้วก็ใหญ่ประมาณเท่าแขนได้
ค่ะ
เป็นสัตว์นักล่าพวกล่าถ้าธรรมชาติเขาก็จะกินพวกสัตว์ตัวเล็กพวกนกพวกหนู
อ๋อนักล่า ค่ะ
แต่เรามาเลี้ยงแล้วเราให้กินอาหารเม็ดแล้วก็พวกเนื้อไก่ให้เขากิน
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะตัวนี้
ตัวนี้4 เดือน4 เดือนถึง5 เดือนแล้ว
ค่ะ ราคาล่ะคะ
ตัวนี้8,000ครับผม
ตัวละ 8,000
เนี่ยตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกันเลย
ค่ะถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้ไหมพี่
อยู่ที่ความเชื่อง
อ๋ออยู่ที่ความเชื่อง
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้หนูฮิปโปครับหนูไร้ขน
ค่ะ
Skinner pig
ค่ะ
พวกนี้ก็เหมือนกันครับเลี้ยงเหมือนแมวอ่ะแต่ว่าอาหารการกินก็คนละแบบกัน
ค่ะ
ต้องดูแลผิว แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะถ่ายขนนะ ตัว
อ๋อ
พอเล็กๆจะเป็นอย่างเงี้ยครับจะถ่ายขน
ค่ะ ราคาตัวละเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้เหรอครับ1,200กับ1,500ครับ ราคาอยู่ที่ตัวอยู่ที่สี
ค่ะ
น้องเขา
ค่ะ
แต่ตอนนี้จะเหลือ2 ตัวหมดแล้วมันเหลือ2 ตัว
ค่ะแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
มีแล้วเรื่อยครับ
ค่ะ
อันนี้สกังตัวเล็กครับผม
ค่ะ
ตัวละ30,000
โอ้ต่างกันเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้กับตัวเนี้ย ตัวนี้30,000
ใช่ครับ
ค่ะ ดูเลยค่ะนี่ตัวเล็กจิ๋วหลิวเลยนี้
อย่างนี้เลี้ยงตั้งแต่อย่างนี้เชื่องไหมครับ
เชื่องครับถ้าเลี้ยงแต่จริงๆเลี้ยงตั้งแต่ไม่ลืมตามาป้อนนมก็เชื่องกว่านี้
ค่ะ
มีอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมามีตัวเล็กเอามาป้อนนมอยู่แต่ว่าคนจีนซื้อไปแล้วครับ
อ๋อ ถ้าเลี้ยงเป็นก็คือเอาไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยป้อนนมอะไรได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ มันจะคุ้นเคยมากกว่านี้
ค่ะเขาก็จะคุ้นกับเรามากกว่าใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่
ใช่ครับ
เลี้ยงไม่ค่อยเก่งก็คือเอาโตไปได้เลยแต่เขาก็จะไม่ค่อยเชื่องใช่ไหมคะนั้น
ไม่ ใช่ ใช่ บางทีเขาก็เหมือนกับว่าลูกค้าจะเอาไปผสมพันธุ์นะครับเอาตัวใหญ่เลยเขาขี้เกียจรอเลี้ยงตัวเล็กเขาก็เอาตัวใหญ่เลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้สายพันธุ์ raccoon dog ครับผม
ค่ะ
วันนี้ตัวละ50,000
อันนี้สีขาวใช่ไหมคะเนี่ย
สีขาวสีขาวครับ
สีขาวจะราคาสูงไหมพี่
อยู่ที่เขาตั้งราคามาว่าให้ขายประมาณเท่าไหร่จับได้ครับจับได้ไม่ดุ
อ๋อ ค่ะ ดุไหมอะคะเนี่ยค่ะ
ไม่ดุ
เขาจะกิน <laughs> โอ้นี่ ก็คือราคาเดียวกันเลยนะสองตัวนี้ค่ะ
ราคาเดียวกันเลยครับราคาเดียวกันเลย
นิสัยเขาเป็นยังไงคะเนี่ยพี่เนี่ย
ก็กึ่งหมา
ค่ะ
กึ่งหมากึ่งและคูนสองอย่างรวมกันแต่ว่าเขาก็เหมือนกับเป็นสัตว์กลางคืนนะครับ
ค่ะ
แต่เรามาปรับตัวให้เขาเข้ากับตอนเช้ามันก็เข้าหาคนหรืออะไรเงี้ยครับมัน
อ่า อันนี้ก็ปรับได้แล้วใช่ไหมถึงตื่นกลางวันใช่ไหมคะเนี่ยก็ไปนอนตอนกลางคืน
ปรับได้แล้วครับปรับได้แล้ว ใช่ ใช่
ค่ะ
วันนี้ red fox ครับ
ค่ะ
จิ้งจอกของประเทศจีน
จิ้งจอกของประเทศจีน
ใช่ครับ
อันนี้ก็นำเข้า
ตัวนี้นำเข้าเหมือนกันครับ
ค่ะ
ที่เล่นแต่นี้เพิ่งตื่น
อ๋อ เชื่องใช่ไหมเนี่ย
เชื่องครับตัวนี้เชื่องอุ้มเล่นได้
หน้าตาเหมือนจะน่ากลัว แต่
มีหน้าตาเป็นอาวุธกับนิสัยคนละนะไม่เข้ากับหน้าตาครับ
นิสัยไม่เข้ากับหน้าตาเชื่องใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
เชื่องกว่า ใช่
โอ้ยตอนแรกเราเห็นเราคิดว่าจะดุอ่ะ
ให้ดูครับไม่ถูกที่เล่น
อ๋อ หน้าตาเหมือนดุค่ะ แต่นิสัยไม่ดุนะคะ เนี่ยค่ะ
เขาจะเล่นด้วยเขานะ
จะเล่น อ๋อ อันนี้ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆก็เชื่องเลยเล่นได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ค่ะ อันนี้นำเข้าจนโตอย่างนี้แล้วหรือว่า
มันเขาเอามาตั้งแต่เล็กแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งเอาออกมาขาย
ค่ะ ค่ะ ราคานี่ถ้าตัวโตไซส์โตกว่านี้ก็ราคาจะสูงกว่านี้ไหมพี่
อันนี้20,000เองขาย20,000
ตอนนี้20,000 แล้วถ้าไซส์ใหญ่ไปกว่านี้อีกจะราคาสูงไปกว่านี้ไหมพี่
ครับผม อยู่ที่ความเชื่อง
อยู่ที่ความเชื่องด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ จะสวยไง
ค่ะ
ถ้าความเชื่องไม่ได้ก็คือจบก็คือราคาก็ไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆเขาจะ alert กว่านี้นะแต่นี่เขาเพิ่งตื่น
อ่า
เขาจะโซนกระโดดรถเต้นไปมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เพิ่งตื่นนะคะก็จะแบบว่า
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
แต่ก็หน้าตาก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะเนี่ย <laughs> เราต้องคอยอาบน้ำเขาเรื่อยไหมพี่อย่างเงี้ย
อาบน้ำอาทิตย์หนึ่งสองหนก็ได้ครับเพราะว่าจะเขาธรรมชาติอยู่แล้วเขาไม่ค่อยอาบน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราไปอาบบ่อยๆบางทีเขาชื้นเกินไปบางทีเขาปรับตัวไม่ได้อาจจะป่วยได้
ค่ะ ก็กินอาหารเม็ดปกติเลยนะคะนี้
กินอาหารเม็ดครับกินอาหารเม็ดแล้วก็เนื้อไก่ต้ม
ค่ะ
แล้วก็บัฟ
ค่ะ
สลับกันครับเพราะว่าธรรมชาติเขาก็กินอย่างอื่นด้วยแต่ถ้าเราให้กินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวมันสารอาหารไม่ทั่วถึง
ค่ะ
อันนี้บูธเบบี้พันเล็กครับ
จิ๋วมาก น่ารักอ่ะ ตัวเล็กน่ารัก อายุเท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้น่าจะเกือบขวบแล้วครับแต่ยังไม่ถึงขวบ
อ๋อ แต่เขาเป็นไซส์เล็กใช่ไหม งั้นแสดงว่าเขาจะไม่โตไปกว่านี้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ก็อีกนิดนึงอีกคืบหนึ่ง
อ๋อ อีกนิดเดียว
มันจะมีสายพันธุ์เล็กกับสายพันธุ์ใหญ่
สายพันธุ์เล็กกับสายพันธุ์ใหญ่ราคาไหนสูงกว่ากันพี่
ใช่ อยู่ที่ความ พอได้เยอะพอได้น้อย
ค่ะ เมื่อกี้ตัวใหญ่เราขายเท่าไหร่นะพี่
ตัวใหญ่50,000กับ60,000
แล้วตัวเล็กล่ะคะ
50,000
อ๋อ
ตัวนี้50,000แต่ตัวนี้ก็เชื่องเชื่องเหมือนกันเหรอ
ค่ะ ราคาพอๆกันเลยนะเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่นี้เขาเป็นไซส์เล็กนะ
มันยังพอลูกยังไม่ค่อยได้ไงมันก็จะราคานี้อยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือนำเข้าอย่างเดียว
นำเข้า
ค่ะ นี่ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
ตัวนี้ตัวผู้ครับเนี่ยตัวผู้
ดูตาดิคะ บ้องแบ๊วน่ารักมาก
จริงๆเป็นสัตว์กลางคืนแหละแต่ว่ามันไม่มีที่หลบซ่อนมันก็เลยต้องสู้กับคนหน่อย
ค่ะ กินผลไม้
กินผลไม้กินหนอน
กินหนอนด้วย
กินแมลงพวกแมลงแล้วก็ผลไม้ทั่วไปได้หมดผลไม้สุกอะครับ
ค่ะ ค่ะ กล้วย แอปเปิ้ล
ใช่มะม่วงสุกอะไรเงี้ยมะละกอได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้เม่นครับเม่นใหญ่
ค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็นำเข้าเหมือนกันครับ
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะนำเข้าใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่
ค่ะ ราคายังไงคะเนี่ย
ตัวละ50,000ครับ
โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะอันนี้ไม่กล้าเปิดตู้ถ่ายเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ากลัวเขาอยู่นะคะเนี่ย
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้อันตรายพวกนี้ต้องเลี้ยงต้องแบบระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้นี่มันก็ตกใจสะบัดเลย
โหแต่ ค่ะดูขนเขาเหมือนหนามอ่ะแล้วใหญ่มากเลยอะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ครับ อืม
แล้วก็ซุกหน้ากันหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
นอนครับกลางสัตว์กลางคืนสัตว์กลางคืนกลางคืนออกหากิน
ไม่เห็นหน้าเลย แต่ไม่แน่ใจนี่
เนี่ยโผล่ละโผล่หน้าละ
โผล่หน้าแล้วหน้าเขาจะยาวอ่ะ
ตุ่นปากเป็ดไง
อ๋อ
นั่นแหละ
อันนี้คือปากหรือไงคะเนี่ยยาวๆเนี่ย
ใช่ครับปากเขานั่นแหละเขาเรียกตุ่นปากเป็ด
อ๋อนี่ค่ะ นี่ลักษณะเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ อ้าว คือจะนอนอย่างเดียวเลยตอนนี้
นอนเป็นสัตว์กลางคืน
อ๋อเป็น
หากินกลางคืนใช่ครับ
หากินกลางคืน กินแมลงเหรอคะพี่กิน
แมลงครับกินแมลงพวกมดพวกจิ้งหรีดพวกหนอน อันนี้ sugar glider ครับผม
ค่ะ
มีหลายสี
เยอะ ค่ะ โอ้อันนี้ราคายังไงคะสีนี้
สีขาว1,200กับ1,500ครับผม
ค่ะ
สีธรรมดาก็600กับ700ครับ
ค่ะ อันนี้เหรอคะ อันนี้ก็คือเท่าไหร่
อันนี้ normal
ค่ะ
normal ตัวละ600ครับตัวผู้600ตัวเมีย700
ค่ะ ค่ะ ตัวเมียก็จะราคาสูงกว่านะคะ เนี่ย
ใช่ครับ
ร้านแม่ภามีเยอะมากเลยนะคะนี่กรงถัดมาด้วยค่ะ
มีเยอะมีเยอะครับ
เนี่ยค่ะ
ตอนแรกจะมีเยอะกว่านี้ถ้าไม่ส่งออเดอร์ไปเป็น
อ๋อ อัน
ชั้นๆเลยแหละ
ค่ะ อันนี้ส่งไปบ้างแล้ว
นั่นแหละ ส่งไปบ้างแล้วครับส่งไปบ้างแล้ว
ค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ ขนาดนี้ไปแล้วก็ยังเยอะนะคะเนี่ยค่ะ
เยอะเยอะครับ
ถ้าท่านใดอยากได้นะคะเนี่ยมาดูได้เลยนะคะ มีหลายกรงมากนี่ด้วยค่ะเนี่ย โอ้ อันนี้ก็ยังนิยมเลี้ยงกันเรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ยค่ะพี่
มีครับมีครับ
ก็คือเอาเข้ามาเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้นำเข้าหรือเพาะในไทยนะ
ใช่ครับ เพราะในไทยได้แล้ว
อ๋อเพาะในไทยนะคะนี้ค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะ ถ้าเป็นสีนี้
ราคาเดียวกันครับสี normal
ค่ะ แต่มีเยอะมากอะค่ะ เลือกได้เลยนะคะ
พวกนี้จะเป็นพวกตาแดงพวกคิมิโน่ตาแดง
อ๋อถ้าตาแดง
ตาแดงอยู่ 2,000กับ2,500ครับ
คลิปนี้เราก็พาชมสัตว์เลี้ยงที่ร้านแม่ภากันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย